เก้า เหตุผลที่จะซื้อ DJI Osmo Action มากกว่า GoPro Hero เจ็ด Black สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับชัดอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะสำหรับใครที่ยังลังเลใจอยู่ ไม่รู้ว่าจะเลือก DJI Osmo Action ดี หรือว่าเลือก GoPro Hero เจ็ด Black ดี วันนี้ชัดก็เลยมี เก้า เหตุผลดีๆ ที่ควรจะเลือก Osmo Action มากกว่า GoPro Hero เจ็ด Black มาบอกกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะชัดขอบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่ได้มีจุดประสงค์ทำมาเพื่อบอกว่าใครดีกว่าใครโดยสิ้นเชิงนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการแล้วก็การใช้งานของแต่ละคนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จึงทำมาเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อเท่านั้นเอง ส่วนใครที่ยังสงสัยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเลือกกล้องตัวไหนดี ไม่รู้ว่าตัวไหนที่เหมาะกับเรานะคะ ตามไปดูในคลิปนี้ได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ หน้าจอใหญ่ใช้เซลฟี่ได้สะดวก จากที่เห็นนะคะ ฉันเอามาเปรียบเทียบให้ดูเลยว่าจอของ Osmo Action ค่ะใหญ่กว่าทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ โดยที่เป็นจอสีทั้งคู่ด้วยสำหรับ GoPro ค่ะยังเป็นจอสีเฉพาะจอด้านหลังที่เอาไว้แสดงภาพเท่านั้น จอด้านหน้าค่ะยังเป็นขาวดำแล้วก็เอาไว้ตั้งค่าแล้วก็ดูสถานะการถ่ายภาพค่ะ แต่ว่า Osmo Action จอหน้าของเขาเป็นจอสีเราสามารถเห็นตัวเองขณะถ่ายภาพได้ด้วย จึงเหมาะมากๆกับการถ่าย vlog แล้วก็ถ่ายเซลฟี่ค่ะ มาต่อกันข้อที่สอง การใช้งานลื่นไหลรวดเร็วไม่ค้างเหมือน GoPro หนึ่งอย่างที่หลายๆ คนบ่นกันเข้ามามากๆเลยนะคะ ก็คือ GoPro เครื่องค้างบ่อยค่ะ แล้วก็ร้อนไว แต่สำหรับ Osmo Action ระบบกล้องของเขามีความเสถียรสูงตอบสนองไว เพราะว่าบอดี้ถูกออกแบบมาให้มีตัวระบายความร้อนอยู่ด้านหน้าเครื่อง ส่งผลต่อระบบการทำงานของตัวกล้องค่ะ ทำให้กล้องทำงานได้ดีขึ้น ใช้งานต่อเนื่องได้นานขึ้นนั่นเอง สาม ราคาถูกกว่าเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท Osmo Action เปิดตัวมาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถ้วน เลขกลมๆเลยนะคะ ซึ่งถูกกว่า GoPro ค่ะ โดยราคาเปิดตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละร้านด้วยนะคะ สี่ โทนสีผิวขาวสวย ถูกใจสาวๆ และมี Cinelike D สำหรับทำไฟล์วิดีโอสวยๆ Osmo Action จะให้ skin tone ออกไปทางขาวๆ ชมพูชมพูหน่อยค่ะ ส่วนตัวชัดคิดว่าเหมาะกับการถ่ายคนและถ่ายเซลฟี่มากๆ ส่วน GoPro นั้นจะให้สีที่สดมากกว่า แต่ถึงอย่างนั้นค่ะ Osmo Action เขาก็มีโหมด Cinelike D ที่เป็นโปรไฟล์สีสำหรับใช้ grading วิดีโอมาให้ด้วยค่ะ ใครที่ต้องการวิดีโอไปทำต่อนั้น DJI Osmo Action ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลยค่ะ ห้า ภาพไม่เบี้ยวคนเริ่มไม่บ่น DJI Osmo Action ค่ะ มีเลนส์มุมกว้าง สาม ชั้น ออกแบบเลนส์ให้ลดความโค้งลง แต่ยังคงมีมุมที่กว้างอยู่ค่ะ จึงได้ภาพที่กว้างสะใจแต่ขอบภาพไม่บิดเบี้ยว ส่วน GoPro จะให้มุมภาพที่โค้งกว้างแบบ Fish Eye ค่ะ ใครที่ไม่ชอบภาพที่กว้างโค้งมากนะคะ น่าจะถูกใจ Osmo Action มากกว่าค่ะ หก ถ่ายวิดีโอ เอช ดี อาร์ ได้สูงสุด โฟร์ เค สามสิบ เฟรมต่อวินาที ความเจ๋งของ Osmo Action อีกอย่างที่ GoPro ยังทำไม่ได้นะคะ ก็คือการถ่ายวิดีโอ เอช ดี อาร์ ค่ะ หรือว่า High Dynamic Range สามารถถ่ายที่ความละเอียดสูงสุดได้ถึง โฟร์ เค สามสิบ เฟรมต่อวินาที ทำให้เห็นรายละเอียดภาพได้คมชัดค่ะ แม้จะถ่ายย้อนแสง ปรับสมดุลแสงให้ภาพที่อยู่ในมุมมืดสว่างขึ้นได้ค่ะ เจ็ด อัปโหลดไฟล์ลงมือถือได้ง่ายกว่าด้วย DJI Mimo เราสามารถอัปโหลดไฟล์ภาพไฟล์วิดีโอจาก Osmo Action ลงสมาร์ทโฟนได้ง่ายๆค่ะ ผ่านแอปพลิเคชัน DJI Mimo เพียงแค่เข้าไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ของ Osmo Action นะคะ แล้วก็เข้าไปอัปโหลดไฟล์ภาพไฟล์วิดีโอได้เลยค่ะ เพียงแค่ขั้นตอนเดียวเท่านั้น แต่สำหรับ GoPro ค่ะ เราต้องทำการอัปโหลดถึง สอง ขั้นตอนค่ะ ถึงจะได้ภาพหรือวิดีโอลงในโทรศัพท์มือถือนะคะ แปด แบตอึดกว่าด้วยความจุ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิแอมป์ใช้งานได้นานกว่าราว ยี่สิบ นาที แบตเตอรี่ของ Osmo Action มีความจุอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิแอมป์สามารถถ่ายวิดีโอ Full เอช ดี หรือที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate ได้นาน หนึ่งร้อยสิบ นาทีค่ะ ใช้งานได้นานกว่า GoPro เกือบ ยี่สิบ นาทีแน่ และถ่ายวิดีโอที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม ได้นาน หกสิบห้า นาที ซึ่งก็ยังมากกว่า GoPro ด้วยนะคะ เก้า เปิดหน้ากล้องได้นาน หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที ถูกใจช่างภาพสายแลน มาพูดถึงเรื่องท่องเที่ยวสายธรรมชาติกันบ้างค่ะ DJI Osmo Action สามารถเปิด Speed Shutter ได้นานสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที ส่วน GoPro ทำได้สูงสุดแค่ สามสิบ วินาทีค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องการถ่ายภาพกลางคืน ถ่ายภาพดวงดาวหรือทางช้างเผือกนะคะ Osmo Action ทำได้มากกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ เก้า เหตุผลที่จะซื้อ DJI Osmo Action มากกว่า GoPro Hero เจ็ด Black นี่เป็นเพียงเหตุผลประกอบการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ไม่ได้บอกว่าใครดีกว่าใครนะ ส่วนใครที่มีเหตุผลอะไรเพิ่มเติมหรืออยากแชร์ประสบการณ์อะไรเนี่ย สามารถพูดคุยกันข้างล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เอาไว้คลิปหน้ามีอะไรดีๆมาพูดคุยกันอีก ฝากติดตามชมด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย